ปั่นท่องเที่ยวด้วยเรี่ยวแรงเราที่เขาเขียว นะครับ
โทรก่อนไหมเนี่ย
อ่ะ
โทรก่อนไหม
วันนี้ดูแล้วต้องเปลี่ยนแผนแล้วครับ นักท่องเที่ยวมาดูความน่ารักของน้องหมูเด้ง เยอะเลยอ่ะ เราเปลี่ยนแผน ไปสถานีต่อไป น้ำตกชันตะเถน ไปดันเนินน้ำตกชันตะเถนกัน โอ้โห นี่คือ สัตว์เขาเขียว แหล่งท่องเที่ยวที่ มีสัตว์มากมาย หลากหลายชนิด ทั่วประเทศ ทั่วทุกมุมโลก ว่าแบบนั้นได้เลยนะครับ มา เรียกว่าเลี้ยงมาดูแล สวนสัตว์เขาเขียวตรงนี้แหละครับมาเที่ยวแล้วก็ได้เห็นหลากหลาย สัตว์นานาชนิดนะอ่ะ วันนี้ขอไปพัด การดูความน่ารักของน้องหมูเด้ง ไปก่อนเพราะว่า นักท่องเที่ยวเยอะ เดี๋ยวเราจะไปต่อที่ น้ำตกชันตะเถน เส้นทางสร้างสุขสถานีต่อไป อ่ะ ขอบคุณครับ สวนสัตว์เขาเขียวแล้วก็คณะเจ้าหน้าที่ ของสวนสัตว์นะครับนี่คือ ทางเข้า โอ้โห รถของนักท่องเที่ยวเยอะเลย นะครับ เยอะเลยเยอะเลย
สองเลยแล้วซื้อบัตรออกด้านหลังได้เลย
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
หมูเด้งไปจอดชั้นสองมาซื้อบัตรออกด้านหลังได้เลยค่ะจะใกล้น้องหมูเด้งนะคะ
อ่ะ อ่ะ
ตอนนี้รถติดแล้วให้ไปจอดชั้นสองได้เลย
โอ้โห อ่ะ อ่ะครับป่ะชันตะเถนชันตะเถน สถานีต่อไปชันตะเถน
นักท่องเที่ยวไปชั้นสองได้เลยจอดชั้นสองนะคะ
อ่ะ